สวัสดีชาวพยา IT ทุกท่านนะครับ ก็ถึงฤกษ์งามยามดีที่จะมาถ่ายคลิปรีวิวอุปกรณ์จักรยานนะครับ จริงๆผมใช้สิ่งนี้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ถึงจะมาดูนะครับ เอามาให้ชมกันแล้วก็มีร่องรอยการใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดถึง feeling หลังจากที่เปลี่ยนนะครับ นั่นก็คือรองเท้านะครับ ซึ่งเดิมทีเราใช้ไทเบานะครับ ไทเบาตัวเก่าที่เรารีวิวไปในช่องนั่นเองนะครับ อันนี้เปลี่ยนแผ่น cleat แล้วเพราะว่าอันเก่าสึกไวมาก และอีกประเด็นหนึ่งผมเพิ่งได้เสือภูเขามาอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไว้ทำคลิปรีวิวให้ชมอีกทีนึงเป็นรุ่นเก่าแล้วแต่เอามาอัปเกรดอะไรใหม่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนแผ่น cleat ของตัวนี้จะเป็น cleat Look นะครับ เอามาใส่เท้าคู่ใหม่นะครับ ซึ่งประเด็นคือผมซื้อบันไดที่เป็นที่เรารีวิวไปคือ 108 PD ใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าใช้ cleat ของ Look ได้ ซึ่งผมก็เอาไอ้ 108 PD เนี่ยมาใส่กับบันไดใหม่ที่ซื้อใส่เสือภูเขา อันนั้นอะคือบันได Look เลยมันใส่ไม่ได้นะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องก็เลยได้นี่แหละ ก็คือเอาซื้อ cleat ตัวของ Look มาใส่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะสลับมาใส่กับรองเท้าคู่ใหม่นะครับ ซึ่งรองเท้าคู่ใหม่ที่จะมารีวิวนะครับ ก็คือ Shimano RP3 นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นรองเท้าเสือหมอบตัว step อีกขั้นหนึ่งของเขาเรียกไงนะ มันจะมี RP2 แล้วก็ RP3 นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว top ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ไม่ใช่หมายถึงว่า top range นะ ก็คือเป็นตัวที่สำหรับเริ่มต้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็อัปเกรดเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งความแตกต่างของมันก็แทบจะไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ก็เป็นระบบล็อกแบบเดียวกันเป็น clip lock เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่มันพิเศษกว่าตัวไทเบาก็คือพื้นนะที่ผมรู้สึกว่าดีกว่าคือพื้นเนี่ยมันก็เป็นพลาสติกเหมือนกันไม่ใช่คาร์บอนหรืออะไรนะมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ ตัวเนี้ยพื้นเขาชื่อว่า SPD SL นะครับ โดยพื้นตัวนี้ผมรู้สึกว่ามัน stiff กว่าตัวไทเบาแบบชัดเจนมากๆนะครับ ซึ่งเส้นที่ผมเป็นทดลองกดครั้งแรกคือ feeling ครั้งแรกเป็น first impression คือเส้นขึ้นเขาพระตำหนักเมืองพัทยานะครับ ไอเนี่ยกดแล้วย้วยมาก พอใส่คู่นี้แล้วกลับมาใส่คู่นี้คือกดไอ้คู่นี้ไทเบานี่คือกดแล้วย้วยแบบกดแล้วรู้สึกเลยว่ามันกดแล้วจักรยานมันไม่พุ่งออกไปนะกลับกันตัวเจ้า Shimano RP3 เนี่ยมันกดแล้วมันเหมือนแรงที่ส่งลงไปถึงจักรยานดีกว่านะครับ อันนี้คือสิ่งที่ได้รับมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรูปร่างรอบตัวกันครับ ตัว body นะครับก็เป็นหนังนะครับ เป็นหนังน่าจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ เกือบทั้งตัวนะครับ มีผ้านะครับ ตรงนี้เริ่มเห็นว่าดำแล้วเพราะใช้มาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นผ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น clip lock นะครับ ตรงสายตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะครับ แล้วก็เป็น clip lock พลาสติกนะครับ ตัวส้นตรงนี้มีการเสริมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ อย่างไทเบาเนี่ยมันแข็งก็จริง แต่ว่ามันไม่ค่อยอยู่ทรงอะแต่ตัวเนี้ยเนี่ยมันเข้าทรงกว่านะครับ แล้วก็ดูจากสภาพ cleat ที่อันนี้คือ cleat ตัว 108 PD ที่ผมเอากลับมาใส่นะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใส่เจ้าตัวนี้ละนะครับ ตัว Look นะครับ ก็รูระบายลมหรือ ventilation นะครับ ก็จะมีตรงด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีทั้งแถบตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมนะจะเป็นตะแกรงด้านในเนี่ยทั้งแถบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Shimano อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านในเดี๋ยวเปิดถ้าเราแกะออกมานะครับแกะตัวตีนตุ๊กแก strip ออกมานะครับก็จะเห็นว่าด้านในก็เป็นผ้าบุอย่างดีนะครับ เนี่ยตรงนี้ที่ผมใส่อยู่เป็นไซส์ 43 นะครับเนี่ยด้านในก็ดีแล้วก็ตัวแผ่นรองพื้นแผ่นรองพื้นให้ดูแผ่นรองพื้นทำออกมาได้ดีนะครับมีรูระบายอากาศเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมีเขียนว่า Shimano Pedaling Dynamic นะครับก็เป็นเทคโนโลยีของ Shimano ที่อยู่บนพื้นของตัวรองเท้านี้นี่ครับ ด้านล่างถ้าสังเกตดีๆมันจะมีรูเห็นไหมอันนี้คือรูระบายอากาศนะครับที่เราเห็นเป็นตะแกรงด้านหลังเนี่ยมันก็ต้องผ่านรูพวกนี้ลงไปนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับอันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับก็อย่างที่เห็นว่าเริ่มมีร่องรอยแล้วนะครับก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนหนังแก้วนะครับตรงนี้ก็ เลอะง่ายนิดนึงนะครับแต่ตัว body เนี่ยก็ใช้ Stay Clean หรืออะไรเนี่ยเคลือบหรือเช็ดออกมันก็สะอาดนะครับแต่เนื่องด้วยว่าเป็นสีขาวมันก็จะเริ่มมีอาการเหลืองแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้มีประมาณนี้สำหรับตัว รองเท้านะครับนี่รูปทรงนะครับ ด้านบนอย่างนี้นะครับนี่ นะผมว่าใส่แล้วทรงก็สวยดีนะแล้วก็ตัวนวมด้านในเนี่ยนุ่มแล้วไม่กัดเท้าแล้วประเด็นคือผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างนะครับ Shimano เนี่ยหน้าเท้ามันกว้างนะครับถ้าเทียบกันความกว้างของหน้าเท้ามันคนละเรื่องเลยนะครับ ใส่สบายมากนะครับใส่สบายมากอันนี้ไปปั่น ลองแบบไป test 100 กิโลมาแล้วมันก็ไม่กลับคือถ้าผมเคยเอาไทเบาเนี่ยไปไม่ใช่ test หรอกไปปั่นกับกลุ่มอ่ะ อันนี้มันจะมีพอปั่นเสร็จอ่ะคือด้วยความที่ว่าตัวหน้าเท้ามันไม่กว้างพอมันก็จะเจ็บนะครับแต่ตัวนี้ก็คือไม่เจ็บนะครับ แล้วก็จริงๆไทเบาเนี่ยช่วงที่ผมใส่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะได้ Shimano ตัวนี้มานะครับมีอาการชานะครับน่าจะด้วย fitting หรืออะไรหลายๆอย่างแต่ ก็ใช้ position เดียวกันมาใส่ Shimano ไม่มีอาการเท้าชานะครับก็ผมว่ามีส่วนนะผมว่ามีส่วน เนี่ยแหละทั้งหมดของเจ้า Shimano RP-3 นะครับจริงๆก็มีตัวที่เป็น ตัวหมุนล็อกได้ด้วยนะครับแต่ว่าเอาไว้ก็เอาตัวนี้ก่อนนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจเจ้า Shimano RP-3 นะครับสามารถ กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องมายาทีนะครับก็จะมีอัปเดต แบบนี้มาเรื่อยๆนะครับก็เอาไว้เจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ